ศึกวันลุมพินีมวยมันสามยกนะครับที่เวทีมวยลุมพินีบอสชาตรีรอแจก สามแสนห้าหมื่น บาทให้กับนักมวยทุกคนในรายการนะครับสิบสองคู่นะครับสองคู่แรกจะเป็นระบบอ่าสไตล์ เอ็ม เอ็ม เอ ล็อกลัดมัดตีล้มแล้วทุบต่ออะไรต่อนะครับส่วนตัวผมไม่ต้องกราบเรียนมิตรรักแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ไม่ถนัดในสไตล์ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับสไตล์สามยกบูดุดันหัวจิตหัวใจดีๆนี่ พอไปได้นะครับสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทยบายโอโคราชวันนี้ศึกวันลุมพินีนะครับที่เวทีมวยลุมพินีครับวันที่สองพฤษภาคมนะครับมวยเริ่มชกที่เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.หรือหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะครับวันนี้สิบสองคู่ นะฮะ เอ็ม เอ็ม เอ สองคู่นะครับแล้วก็มวยไทยสามยกอีกนะครับสิบคู่ในรายการนะครับคู่เอกน่าดูมากๆครับพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวาลีเจอกับสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าสุขสวัสดิ์เกียรติเพชรน้อยนะครับคู่รองครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับบรรลือโลกสิทธิ์วัชระชัยคู่นี้โอ้โหจี๊ดจ๊าด หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์กับซื่อสัตย์มานพยิมนะครับเพชรภูผาเอกปูยีนเจอกับชาติทวีสจจอยปาจีน นะครับยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต นะครับจ่าเจตจะได้เต้นหรือจะได้รับ สามแสนห้าหมื่น บาทหรือเปล่าวันนี้เจอกับเซนโลนซอนะครับนักชกชาวเมียนมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ของมวยไทยที่จะได้เจอช้างต่างชาติครับขุนพลออุดอุดรนะครับหรือว่าขุนพลช้างบ้านลาดนะครับเจอกับ อัสเดซามีนะครับแล้วก็มวยไทยรุ่นฟลายเวทลุสดัมนะครับยูนุซอฟนะครับเจอกับอัสลีพอนติงนะฮะ คู่ต่อมาครับคาซานซาโลมอฟนะครับเจอกับพญาครุฑเสือจันทกมวยไทยนะครับนี่ก็เป็นมวยไทยอีกหนึ่งคู่นะครับที่ได้ชกในรายการวันลุมพินีนะฮะแล้วก็คู่ที่สี่ในรายการนะครับซิโวอูวิสเตสนะครับเจอกับโทโมกิซาโตะนะครับแล้วก็คู่ที่สามครับ เชิงหญิงหยาง นะฮะเจอกับซูริ ซาการิโยซากายโยรินะฮะแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ ครับสองคู่แรกครับซายันออซักนะครับเจอกับยูเบอร์โกเมสนะครับ โคเซน อากานอฟนะครับเจอกับวาวาเลรีนะครับวาเลรีกูซาลอฟนะครับนี่คือรายการวันลุมพินีนะครับวันที่สองนะครับวันศุกร์ที่สองที่เวทีมวยลุมพินีลุ้นรับ สามแสนห้าหมื่น บาทจากบอสชาตรีครับนะครับก่อนอื่นมาจะมาฟังทัศนวิจารณ์ มวยรักมวยชอบนะครับศึกวันลุมพินีนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับจะหาข้อมูลมวยอัปเดตทุกสถานการณ์ในรายการที่มวย มวยที่ทำรายการแข่งขัน ในวันนั้นๆเลยนะครับพิเศษสุดๆครับ ภาคหูฟังรายเสียงฟรีโดยทีมงานพี่ขอสุโขทัยนะครับการันตีการภาคมวยอยู่ในวงการมวยมาสิบกว่าปี นะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะครับ อ่ะครบถ้วนกระบวนความวันนี้มวยสิบคู่นะครับสิบสองคู่ผมขออนุญาตวิจารณ์ อ่าสิบคู่แล้วกันนะครับเป็นมวยไทยแล้วกัน เอ็ม เอ็ม เอ ผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมไม่รู้ว่าอ่าล็อกลัดมัดตีลูกเก่งอะไรเขาล็อกคอจกหน้าจกโอ้สารพัดนะครับล้วง สารพัดอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะคัดหาข้อมูลเน้นๆแล้วก็เข้าไปบอกในกลุ่มนะครับใครอยากอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับเป็นครอบครัวเดียวกันกดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี ได้เลยนะครับมาเริ่มกันคู่ที่สามครับคิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ เฉิงยี่หยางนะครับเจอกับยูริ ซากาโยรินะครับ จีนกับญี่ปุ่นเจอกันนะครับวันนี้สามยกนะครับสไตล์เฉิงยี่หยางบูดุดันนะครับ ยูริเนี่ยยังเป็นทรงเตะเตะถอยถอยนะครับ ผมมองดู ความบูดุดันเนี่ยอาวุธเข้าเป้ากว่านี่เฉิงยี่หยางนะฮะน่าจะเข้าเป้ากว่านะครับคู่ที่สี่ครับมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ ซีวีอู วิเตสนะครับเจอกับโมโทกิซาโตะนะครับนี่ซีวีอูเนี่ย อาวุธคมหนักแรงนะครับเป็นมวยเดินเป็นมวยเดินนะครับออกอาวุธตลอดนะครับโทโมกินี่จะติดถอยๆนะครับสไตล์ลูก back kick นี่จะเก่งนะครับแต่ผมชอบไปที่ซีวีอู วิเตสนะครับคู่นี้นะครับคู่ที่สี่นะฮะ คู่ที่ห้าครับ คาซานโซลามอฟนะครับเจอกับพญาครุฑเสือจันทกมวยไทยนะครับพญาครุฑนี่ชกห้าฟอร์มหลังนี่โอ้โหติดตามากๆนะครับอาวุธคมหนักแรงนะครับทีมงานมวยดีวิถีไทยนะครับดรวิชิตอ่องละออดิส่งเข้าประกวดเลยนะครับพญาครุฑนี่มวยบวกบวกทรงบวกบวกเดินเดินนะครับสามยกนี่ไม่กลัวใครอย่างแน่นอนในสไตล์มวยบูมวยวันนี่เข้าทางแน่นอนจับตาดูคนนี้ครับพญาครุฑเสือจันทกมวยไทยนะครับคู่ที่ห้า นะฮะ คู่ที่หกครับลุมตัสนะครับยูนินอฟนะครับเจอกับอาสฟี่นะครับพอนสติงนะครับมาจากอ่าซัดอเมริกานะครับคู่นี้นะครับ ความบูดุดันนี่ลุสตัมนะครับลุสตัมนี่บูดุดันกว่านะครับอัฟฟี่เนี่ยยังดูแบบยืนยืนจ้องจ้องอยู่นะครับมวยสไตล์วันนี่ไม่ชอบมวยยืนยืนจ้องจ้องนะฮะแล้วก็มวยเข่านี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่อุสตัม ยูนูนอฟยูนูซอฟนะฮะโอ้โหแต่ละชื่อแต่ละอย่างนะครับกว่าจะคัดสรรหาข้อมูลมาให้สมาชิกนะครับกว่าจะวิจารณ์ผ่านไปแต่ละอย่างนะครับมันลำบากแค่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะคู่ที่เจ็ดครับมวยไทยสตอมเวทนะครับขุนพลออุดอุดรเจอกับ อัฟเดสซามีนะครับเลมินีนะครับคู่นี้ขุนพลเป็นมวยโคราชนะครับบูดุดันเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวสามยกนี่ฟิตซ้อมดีไม่ต้องกลัวนะครับสีเสื้อพี่อู๊ดอุดรนะครับปรับเปลี่ยนปรับสไตล์บำรุงน้ำเลี้ยงไม่ต้องกลัวเลยครับชอบไปที่เจ้าขุนพลเด็กคนนี้หัวจิตหัวใจดีอายุยังน้อยกล้าแลกกล้าทำนะครับน่าติดตามมากๆนะครับคู่ที่แปดยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายผิวกับเซนลนซอนะครับนักชก เมียนมานะครับยอดเสกสรรนะครับสูงยาวเข่าดีเป็นมวยชิงจังหวะนะครับผมมองดูไม่เข้าสไตล์ในวันลุมพินีเลยนะครับเลนเลนโลนซอนะครับ เลนเซนโลนซอนะครับ พม่าบูดุดันกับคล้ายๆกับอ่า ลินซออูเลยเนี่ย ผมชอบสไตล์การชกของพม่าเขามีเอ่อเขามีความพยายามเขามีความมุ่งมานะน้ำอดน้ำทนดีกว่ายอดเสกเสกสรรถ้าเพอเพอมายืนจ้องนะครับโดนหมัดอีเป๋อเข้าไปนั้นเรียบร้อยไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้ นะฮะ เลนโลนซอนะครับประเทศพม่านะครับส่วนตัวผมชอบนะครับคู่ที่เก้าครับยอดภูผาเอกปูยีนนะครับเจอกับชาติทวีสจจอยปราจีนชาติทวีสจโต้งปราจีนนะฮะฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเพชรภูผานี่ซ้อมอยู่กับซุปเปอร์บอลลูกเจ้าแม่สายวาลีนะครับซ้อมอยู่ที่ใต้นะครับ นะฮะเด็กคนนี้ก็น่าติดตามนะครับหัวจิตหัวใจดีกล้าออกอาวุธกล้าแลกกล้าทำนะครับสไตล์การถ่ายรูปของเขาไปดูเลยนะครับเพชรภูผาหวานเจี๊ยบแต่ว่าทรงมวยต่อยไม่หวานเจี๊ยบนะจ๊ะนะครับโดนเป็นล่วงนะฮะคู่ที่สิบครับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับเจอกับซื่อสัตย์มานพยิมนะครับซื่อสัตย์เก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีสายตาดีนะครับสามยกวันนี้ซื่อสัตย์นะฮะเจ้าหมู นะครับเจอกับฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์นะครับทรง อ่าถ้าเป็นสไตล์ทรงห้ายกชกกันไม่ได้นะครับซื่อสัตย์นี่เชิงมวยเหลี่ยมมวยดีกว่านะครับวันนี้มาชกในสไตล์ของวันลุมพินีสามยกนะฮะผมว่าการออกอาวุธของซื่อสัตย์จะหนักจะแรงกว่าสามยกนี่ซื่อสัตย์อาวุธดีกว่าแน่นอนนะครับฉลามดำกลัวหลงเหลี่ยมหลวงทรงแล้วก็ไปพลาดลูกอาวุธคมๆของซื่อสัตย์ นะครับรองคู่เอกในวันลุมพินีนะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเจอกับบรรลือโลกสิทธิ์วัชระชัยวันลือโลก ร้อยสิบปอนด์นี่ถ้าเป็นมวยไทยหาตัวต่อยไม่มี นะครับเพชรบ้านไร่เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่น นะครับทรงบูวงนอกไม่ค่อยมีนะครับบรรลือโลกนี่พบแป๊บพบแป๊บอาวุธหนักแรงนะครับเป็นนักชก ทีมชาติอยู่นะครับสไตล์แบบ สากล นะครับออกอาวุธได้ตลอดนะครับสไตล์วันนี้ถ้าออกเน้นๆพบแป๊บพบแป๊บออกอาวุธเข้าเป้านี่ผมมองดูบรรลือโลกสิทธิ์วัชระชัยน่าจะได้รับ สามแสนห้าหมื่น บาทจากบอสชาตรีอย่างแน่นอนนะครับพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวาลีคู่เอกหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับมวยไทยเจอกับสุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมสุขสวัสดิ์นี่ เคยชกไทยไฟท์มาก่อนนะครับโดยลูกพี่เก่าคือพี่ท็อปแสงมรกตนะครับชกเป็นคาดเชือกไทยไฟท์นะครับพันลิตรอาวุธหนักแรงเหมือนกันต่อยวันลุมพินีตลอด นะครับผมมองดูการฟิตซ้อมของสุขสวัสดิ์นี่ไม่น้อยหน้าพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวาลีอย่างแน่นอนนะครับมวยทรงเดียวกันวันนี้หัวใจใครใหญ่ คนนั้นอยู่ได้นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่สุขสวัสดิ์พีเคแสนชัยนะครับผมว่าผ่านการชก มวยไทยคาดเชือกมาจาก ไทยไฟท์มาก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่แสงมรกตนะครับมีพี่ท็อปเป็นหัวหน้าค่ายนะครับพี่ท็อปแสงมรกตนะครับครบถ้วนกระบวนความสิบคู่นะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมจะมาสืบแล้วก็อัปเดตให้มิรักแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เลยนะครับอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับหมัดเด็ดมวยไทยนะครับข้อมูลมวยมาจากผมทั้งหมดทุกช่องทุกรายการนะครับที่มีอยู่ในกลุ่มเลยนะครับฟังหูฟรีโดยทีมงานพี่ขอสุโขทัยนะครับฟังรายเสียงฟรีๆกันไปเลยมาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าลืมนะครับกดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี ข้างหน้ามีแอดด้วยนะครับ นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ